สวัสดียามเช้านะครับทุกท่าน พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับผมวันนี้เสือมารีวิวมีดนะครับสามเหล็กนะครับ มาเชิญชมกันก่อนนะครับ เล่มที่1ครับผมเป็นมีดสเปคแข็งนะครับผม ยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับคมกว้างประมาณ 3 มิลนะครับผมด้ามเป็นไม้พยุงนะครับมีรูสำหรับร้อยเชือกแลนยาร์ดนะครับผมพันกับมือนะครับฝังหมุดทองเหลืองนะครับอยู่ที่ 6 จุดนะครับรวมทั้งรูสายแลนยาร์ดด้วยนะครับผมเป็นด้าม full tang ไม้พยุงสวยนะครับผม เหล็กที่สร้างคือเหล็ก K353 นะครับออกแบบมาสำหรับการฟันการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับผ่านการแข่งขันมา1สนามแล้วนะครับผมสำหรับเล่มนี้ครับ ในการปรับแต่งให้สวยงามนะครับส่งอีนิกเนาะ นะครับ ราคาอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับผมพร้อมฝัก PVC พร้อมส่งครับนี่คือเล่มที่1นะครับเหล็กสเปคแข็ง K353 นะครับ เล่มที่2นะครับเหล็กสำหรับคนมือใหญ่นะครับผมมือใหญ่ก็คือ เสือออกแบบมาให้ด้ามยาวขึ้นมาถึง 7 นิ้วนะครับเป็นไม้พยุงนะครับผม ก็ฝังหมุด 1 2 3 4 5 6 7 8 จุดนะครับ พร้อมหมดโมเสสด้วยนะครับผมสันอยู่ที่1เซนนะครับตรงนี้สัน1เซน นะครับผม ก็ถ้าเทียบนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่850 กรัม ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับผม สัน1เซนนะครับ น้ำหนักอยู่ที่1กิโลกรัมนะครับผม สันก็1เซนนะครับความกว้างก็ประมาณ 2.4 นะครับผมด้ามประมาณ 6.677 แล้วครับ เหล็กที่สร้างนะครับเป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะครับผมรถแมคโครนะครับออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับผม เล่มนี้เสียขอเสนอราคาที่จับต้องพร้อมฝักไม้ด้วยนะครับผม ราคาเพียงเล่มละ 3,900 บาทนะครับผมพร้อมฝักไม้นะครับเดี๋ยวมาดูฝักไม้กันครับ ฝักไม้พยุงนะครับผมลายสวยนะครับ มาพร้อมฝักไม้พยุงนะครับผม ลายสวยนะครับผม 3,900 บาทนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเป็นเหล็ก N695 นะครับของ นำเข้าโดยบริษัทชนะสตีลนะครับเป็น เหล็กนำเข้าของออสเตรเลียนะครับผมสันอยู่ที่3มิลนะครับผม มีความพิเศษคือเหล็กตัวนี้นะครับ ต้านสนิมได้สูงนะครับใช้สำหรับงานครัว นะครับผมซอยทำกับข้าวได้สบายเลยนะครับผม ราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับยาวอยู่ที่5นิ้วครึ่งนะครับด้ามพยุงนะครับอยู่ที่5นิ้วนะครับผมเป็นด้ามประกบเนาะนะครับฝังหมุด4จุดนะครับพร้อมเชือกมูนะครับพร้อมฝัก PVC นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ ตลับลูกปืนเยอรมันนะครับผม คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมก็ทุกเล่มเสือก็จะทำคมหวานให้นะครับ มีด N695 นะครับผมมีดต้านสนิมนะครับ มีดตัวนี้จะไวนะครับกว่ามีดธรรมดานะครับที่สำคัญนะครับใช้งานจะไม่เป็นสนิมนะครับผมดูแลทำความสะอาดได้ง่าย นะครับผม เดี๋ยวมาชมพลังของมีดของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ353ฟัน353ครับ ตลับลูกปืน1กิโลนะครับผม 353สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ